ดวงของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรได้รู้กันพบกับหมอแปนแม่นมวก ไป มาแล้วเดี๋ยวดูว่าจะแม่นขนาดไหนนะครับ สีมงคลประจำวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์เช้าเข้าออฟฟิศสุดปวดหัว อยากลาออกแต่ก็กลัวหนี้สะสมยุ่งแต่เช้าเจ้านายบ่นอยากเป็นลมใจร่มร่มหางานใหม่ไม่ง่ายเลยอย่าเพิ่งท้อเพราะหนี้เต็มคาราเบลตอบอีเมลอย่างไม่ท้ออย่าหมดหวังสีมงคลช่วยได้แม้งานพังสีครีมปังบอกเลยต้องสีครีมและต้องเป็นสีครีมของนี่ และต้องเป็นสีครีมของ นี่ไอติมเนสเล่นมหมีน้ำผึ้ง อืม อร่อยมากจัดเต็มจริงๆ เสียงอะไรหึ่งหึ่งวะ โอ้โห ผึ้ง โอ้โหรู้แล้วว่าน้ำผึ้งอ่ะเฮ้ยอย่าโอ้ย เอ้ย อืมไอติมเนสเล่นมหมีน้ำผึ้งอร่อยมาก นี่ ถ้าอยากซื้อนะก็ไปซื้อเองนี่สิบห้าบาทเองที่สำคัญนะเขาได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วย อร่อยมาก